สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการอ่านคำพยากรณ์ความรักนะคะ ของท่านที่เกิดในราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์นะคะ ทุกรูปแบบทั้งมี คู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อืม โอเคค่ะ คือดูภาพรวมนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะตอนเนี้ยมันมีความไม่ชัดเจนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ หนึ่งคือตัวเราเองค่อนข้างที่จะคิดมาก เรามีความคิดน้อยอกน้อยใจอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ดูความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่เนาะ ดูค่อนข้างที่จะมีระยะทางนะคะ ค่อนข้างที่จะห่างกัน แล้วก็ทางเขาเองมัน มีท่าทีแบบไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะมีความหวานให้กันในช่วงนี้นะคะ อืม ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันค่อนข้างที่จะ อึดอัดใจนิดนึงเนาะ ก็คือเหมือนกับว่า เขายังอยู่ในอยู่ในขั้นตอนที่แบบ ยังดูดูเราอยู่ อืม ยังเป็นการดูดูการดูเชิงกันไปอยู่นั่นแหละ ยังไม่แบบ ยังไม่เทใจ ยังไม่แบบเต็มที่ การกระทำเขายังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ เราเองก็เลย ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเราอยู่ในสถานะไหน เราควรทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวม ภายในเดือนธันวาคมอ่ะ ดูแล้ว สถานการณ์ความรักนะคะ ยังต้องดูดูไปก่อนนะยังต้องดูดูไปก่อน เพราะว่าทางเขาเองยังไม่ได้ตกลงปรงใจมาที่เรา เขายังมีความคิดมาก เขาชั่งน้ำหนักหลายๆอย่าง การที่จะมีความรักหรือการที่จะคอมมิตเมนต์กับใครสักคน เขาค่อนข้างที่จะ คิดวิเคราะห์ แล้วก็กว่าที่เขาจะตัดสินใจมันค่อนข้างยากนะคะ สำหรับคนคนนี้เนาะ ยังไงตัวเราเองก็ต้อง อดทนรอไปก่อนนะ อืม สำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดือนนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ อ่า ราศีกันย์นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้นะ มีเกณฑ์ที่เราจะพบเจอคนที่ค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจ เราเองรู้สึก รู้สึกใช่แหละค่ะ ถามว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นคนที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะอายุน้อยกว่าเรานะคะ หรือมีความเป็นเด็กในตัวสูง เขาเข้ามาแล้วทำให้เรามีความสดใสมากขึ้น เราค่อนข้างที่จะมีความสุข แล้วก็รู้สึกร่าเริงสดใสมากขึ้นนะคะ กับคนนี้นะ แต่ยังไงก็ตามความสัมพันธ์มันเหมือนเราเองอะ ยังไม่ได้เปิดรับเขาเต็มที่ เรามีอะไรสักอย่างที่ แบบเรามีช่องว่างให้กับคนคนนี้นะ เราพยายามเว้นช่องว่างไว้ แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะห่วงความโสดเนาะ ดังนั้นน่ะ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่มีการพัฒนามากขึ้น มันจะเป็นในรูปแบบของการคุยคุยกันนะ แต่ค่อนข้างที่จะคุยกันได้ดีแหละ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากนะ แล้วก็ เราเองยังมีความห่วงความโสดอยู่ด้วย ยังไม่แบบ ยังไม่เปิดใจ ยังไม่โอเพนทั้ง ยังไม่โอเพนเต็มร้อย ทั้งๆที่ตัวเราเองก็ค่อนข้างที่จะมีความชอบพอคนคนนี้อยู่พอสมควรเลยนะคะเนี่ย อืม แล้วก็ อืม ถามว่ามันมีช่วงเวลาไหม ถามว่ามันเป็นยังไง มีช่วงเวลาที่ จะได้มีความสุขร่วมกันอยู่นะคะ ก็คืออาจจะมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันนะ เป็นไปได้ทั้งในเรื่องของการงานหรือการเรียนเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตาม ก็อยู่ที่ตัวเราเองนะ ว่าเราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วหรือยังนะคะ ของชาวราศีกันย์นะคะ คนโสด ค่ะ มาต่อกันที่ชาวราศีตุลนะคะ ชาวตุลนะคะสำหรับท่านที่มีความรักความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ท่านที่มีความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดี ถึงขั้นดีมากเลย มีความอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเอมใจ มีความสุขมาก เขาก็ให้เขาค่อนข้างที่จะให้คุณค่าในตัวเรามากเหมือนกันนะ เราเองก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับคนนี้ เรามองว่าคนนี้คือคนที่ค่อนข้างใช่นะ คือรู้สึกสบายใจกับคนนี้ รู้สึกว่าชอบอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันนะคะ คือความสัมพันธ์มันมันเพิ่งเริ่มต้น แล้วก็มันจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีแหละนะ ส่วนทางเขาบางครั้งเขามีความอารมณ์ร้อน หรือมีความหงุดหงิดใจร้อนอยู่บ้าง เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ บางทีเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าอยู่กับตัวเองมานาน หรือเป็นโสดมานานนะ มันก็เลยแบบ อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการมีความสัมพันธ์กับใครเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ตามเดือนนี้ยังค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ความรักมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วก็ถ้ามันคลุมเครือก็มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นนะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนได้นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างดีค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นคนโสดนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีตุลนะคะ มองเห็นช่วงก่อนค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตความโสดแบบค่อนข้างที่จะมีอิสระให้กับตัวเอง ก็คือเรื่อยเปื่อยโสดเต็มที่ แล้วก็ใช้ชีวิตเต็มที่ผจญภัยกับความโสดของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามดูแล้วนะคะ เราเองยังมีใครอยู่ในใจนะ คนที่เขาค่อนข้างที่จะเอาเราอยู่ แล้วก็เขา control เราได้ เป็นคนที่เราค่อนข้างที่จะจดจำเขา เป็นอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เราเองมีความรู้สึกเศร้า แล้วก็ยังนึกถึงเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ภาพรวมในเดือนนี้ของเราเองยังเด่นไปที่ในเรื่องของการงานเนาะ แต่ว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ จะมีความรู้สึกดีๆกลับมาเกิดตัวก่อตัวขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเว็บความรู้สึกดีๆนะคะ ดูแล้วนะคะ น่าจะเป็นอดีตของคุณแหละ คนที่ คนที่คุณ คุณชาวกัน เอ้ย คุณชาวราศีตุลเขายังเสียดายอยู่นะคะ เพราะว่าขึ้นมาถึงสองใบด้วยกันเลยนะคะ ดูแล้วจะเป็นคนที่ เรายังเสียดายอยู่ เป็นคนที่ยังแบบติดอยู่ในความคิดเราอะ มีโอกาสที่เราจะกลับมารู้สึกดีกับเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่า ทางนั้นเขาค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกมากนะคะ คือเขาเองก็มีคนที่เข้ามาเยอะ แล้วก็มีคนคุยเยอะเหมือนกัน แล้วเราเอง จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะ อืม เก้า แต่ว่ามีโอกาสได้กลับมาคุยกันเหมือนกันนะ ก็คืออาจจะเป็นเราที่พยายามจะเข้าคุยด้วย แต่ว่า อืม ถามเรื่อง commitment มันยังไม่มีโอกาสได้ commitment เท่าไหร่นะคะ แต่ก็อาจจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีการนัดพบนัดหมายกันนะคะ อืม adjustment are required ต่อไปจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ท่านที่มีความรักความสัมพันธ์นะคะ อมองว่าช่วงที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่จะเสพสุขแหละ เราค่อนข้างที่จะมีความสุขแล้วก็เขาเองดูแลเราได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่รู้สึกว่ามันมี choice อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าจะเป็นทางเราหรือทางเขา แต่ว่ามันมี choice เข้ามา คือการอ่านจะเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกท่านนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อืม โอเคค่ะ มันมี choice มันมีทางเลือกใช่ไหมของคนเราของคนชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นตัวเราเองมากกว่าที่มีทางเลือกเข้ามานะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของการงาน การเดินทางก็ได้ มันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของตัวเลือกของบุคคลเสมอไปนะคะ แต่ดูแล้วอ่ะยังไงก็ตาม ไอ้ทางเลือกที่เข้ามา มันจะทำให้ชาวพิจิกอ่ะกลับมาคิดทบทวนตัวเองอีกที คืออาจจะมาแบบทบทวนความรู้สึกตัวเองอีกที บางทีเราเองอ่ะต้องการพื้นที่ ต้องการพื้นที่มากขึ้น ต้องการที่จะแบบอยู่คนเดียวมากขึ้น อ่า มันจะเป็นช่วงแบบนั้น ช่วงที่เราใช้ความคิดมาก แล้วก็ทีนี้เรามาระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ทั้งเราทั้งเขาเลยนะ เพราะว่าของเรากับเขามี The Tower ขึ้นมาเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เขาเองก็มีความใจร้อนเหมือนกัน เราเองก็มีความอารมณ์ร้อนอยู่พอสมควรนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์อาจจะต้องมีการปรับหาตรงกลาง แล้วก็มีการ balance หากันมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันอาจจะมีความเหงาๆอยู่บ้างนะ หรืออย่างที่บอกไปเราเองอาจจะเป็นฝ่ายที่ทิ้งให้เขาเหงามากกว่า เพราะว่าเราเองต้องการที่จะทบทวนอะไรหลายๆอย่าง ทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะพบคำตอบนะคะ ให้เรา look at the big picture ก็คือให้เราลองมองภาพกว้าง ลองถอยออกมาดูแล้วก็มองดูว่าเราต้องการอะไรนะคะ แล้วเราก็จะได้คำตอบที่เราพอใจค่ะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดชาวพิจิกนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้มีโอกาสในการพบความรัก พบคนที่เราค่อนข้างที่จะพึงพอใจเข้ามาได้นะคะ ในเดือนนี้แหละจะมีคนที่ถูกอกถูกใจ อาจจะไม่ถูกใจเรานะ แต่คือค่อนข้างที่จะทำให้เราหวั่นไหวได้นะคะ มีโอกาสพบคู่ได้นะคะ ภายในเดือนนี้แหละ ความรักเดือนนี้นะคะ แต่ว่ามันยังเป็นความลังเลของเราเองนะ ที่เรายังไม่พร้อมที่จะรับเขาเข้ามา หรือยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เลยจริงๆนะคะ แต่ว่าพอถึงเวลานั้นน่ะ เขาจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องไขว่คว้าโหยหาอะไรนะคะ แต่ว่าทีนี้เราเองค่อนข้างที่จะคิดแล้วก็กังวลมากไปนะคะ อย่างเดียวที่ต้องระมัดระวังเลยก็คือ ระวังคนที่เข้ามา เขาอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิ หรือว่าบางทีเขาอาจจะมีมีใครอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะมีการจบความสัมพันธ์กับใครอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตัดขาดกันเท่าไหร่ อันนี้เราต้องเช็คแล้วก็ตรวจดูให้ดีๆก่อนนะ แต่มีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาเหมือนกัน ถือว่าไม่ได้เหงามากนะคะ ชาวพิจิกนะคะ ถึงเวลาหวั่นไหวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ชาวธนูนะคะ ในส่วนของท่านที่มีความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเราไม่ค่อยมีความหวือหวาแล้วก็ตื่นเต้นเท่าไหร่ เรากับคู่นะคะ ค่อนข้างที่จะคบกันแบบพึงพอใจแล้วที่เป็นแบบนี้นะ แต่ยังไงก็ตามในช่วงนี้มันจะมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่บ้างอะเรากับเขาคือไลฟ์สไตล์ไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ เราชอบไปอีกที่หนึ่งเขาชอบไปอีกที่หนึ่ง แต่ว่าเราก็ปล่อยปล่อยมันไป เราไม่ค่อยอยากจะมีปัญหาอะไรกับเขาเท่าไหร่ ก็ออกแนวคบกันคุยกันด้วยความสบายใจ แต่ว่าเหมือนกับว่าไม่ได้เข้าไปในโลกของกันและกันนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวเราเองอะเราอะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ มันจะเป็นทางเราเองเนาะ มีคนเข้ามา take care เราทำให้เราหวั่นไหว แล้วก็ มาสะกิดใจเราอะดังนั้นเราต้อง ซื่อสัตย์ให้มากๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคนรักของเรายังคงรักเราดีอยู่ ถึงแม้บางครั้งเขาดู มีความเจ้าชู้อยู่บ้าง เขาเป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ เขาอาจจะดูโปรยปรายกับคนอื่นไปบ้าง แต่ว่า จริงเขาก็ยังรู้สึกดีต่อเรานะ แต่เหมือนความรู้สึกเรากับเขามันจะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปกันเรื่อยๆ ไม่มีอะไรแบบขึ้น ไม่มีอะไรลงนะ คบกันไปได้เรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนแล้วก็ฝ่าฟันไปให้ได้นะคะ ในส่วนของคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีธนูนะคะ คนโสดนะคะ ดูแล้วเราเองค่อนข้างที่จะไม่ ไม่อยากมีความรักนะ เราไม่ได้คิดที่จะสนใจใครหรือว่ารู้สึกหวั่นไหวกับใครเลยด้วยซ้ำนะคะ ช่วงนี้เราอะค่อนข้างที่จะมั่นคงแบบว่า หนักแน่นเลยอะว่าไม่ได้หวั่นไหวกับใคร ไม่ได้มีใครเข้ามาแล้วรู้สึก special เท่าไหร่นะคะ เราเองเพิกเฉยกับทุกคน เราเป็นคนดูแบบ ถ้ามีใครทักมาเราค่อนข้างที่จะเย็นชาใส่เขาเองด้วยนะคะ ในช่วงนี้เราอาจจะไปตั้งใจทำงานหาเงินแทนนะ แล้วก็ของเรานะไม่ใช่ว่าเราไม่มีเสน่ห์นะคะ ส่วนตัวเราเองก็มีนะ ดูมีทั้งคนที่อายุมากกว่าแล้วก็น้อยกว่าเลย ชอบเราอยู่แต่สุดท้ายเขาก็หันหลังหนี จากเราไปหมดนะคะ เพราะว่าเราเองหนึ่งเราไม่ได้เปิดใจเราปิดกั้นเนี่ย เราปิดทุกทางนะคะ เราบล็อกไม่ให้ใครเข้ามาได้เลยในใจเรา แล้วก็เราค่อนข้างจะพึงพอใจกับความโสดของตัวเองระดับหนึ่งนะ แล้วก็ช่วงนี้เราค่อนข้างยุ่งด้วยชีวิตเรายุ่งไปกับการงานการเงินนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลามาโฟกัสในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์จึง ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ออกแนวที่แบบว่าฉันโสดฉันอยู่แบบนี้แหละ ไม่อยากมีใครนะคะ ประมาณนี้ค่ะ